สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเอก แอล วาย ที วันนี้พามาดูนะครับล้อขอบ สิบหก แนวออฟโรดนะครับนะตัวนี้นะครับเป็นล้อ ZEUS by Lenso นะครับล้อดีๆเลยจาก by Lenso นะครับนะ เขาเรียกล้ออะไร ZEUS Z ยี่สิบสี่ ครับสเปคเท่าไหร่ครับตัวนี้ขอบ สิบหก นะครับกว้าง แปด นิ้วครึ่งนะครับหกรูร้อยสามสิบเก้านะครับออฟเซ็ตศูนย์นะครับเออ สวยๆแบบนี้ครับเป็นสีดำเงานะครับ คลิปแดงนะครับดำเงาคลิปแดงนะครับตรงนี้เขากันกันกันลายมาไว้นะครับเขาปิดมาเป็นสีฟ้าแต่จริงๆข้างในเป็นสีเงินนะครับ สวยๆเลยอย่างนี้ นะครับใส่กระบะนะครับที่เป็นหกรูร้อยสามสิบเก้าโดยตรงนะครับหกรูร้อยสามสิบเก้าโดยตรงเลยนะครับตัวอื่นก็ใส่ไม่ได้นะครับตัวเตี้ยใส่ได้นะครับหกรูร้อยสามสิบเก้าตัวเตี้ยนะครับอ่ะแต่กล้องลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆครับ เป็นไงครับสวยนะครับอ่าซูมไปก่อนครับสวยนะครับให้ลูกค้าดูใกล้ๆครับแบบนี้ครับ สวยๆเลยนะครับอ่าเหมาะสำหรับรถกระบะนะครับที่เป็นหกร้อยสามสิบเก้านะครับและ เอส ยู วี นะฮะกระบะ เอส ยู วี นะครับพวก Fortuner นะครับ Mu X Mu เซเว่น Pajero Sport อะไรพวกนี้นะครับนะแล้วก็ อีกหลายยี่ห้อนะที่ไม่ได้พูดถึงนะครับนะสามารถสอบถามได้นะวันนี้นะครับผมเอก แอล ที นะครับ ต้องลาไปก่อนนะวันนี้พามาดูล้อแท้จากค่าย Lenso แล้วนะครับ by Lenso นะครับนะอ่ะสวัสดีครับ